3 เหตุผลที่ทาครีมกันแดดแล้วทำไมฝ้ายังขึ้น เป็นคำถามนะคะมาจากทาง YouTube ค่ะ ช่อง YouTube ของ KETHY Thailand นั่นเอง คุณวรัญญาสอบถามเข้ามานะคะว่าครีมกันแดดก็ทาแล้วทำไมฝ้ายังขึ้น วันนี้จึงอยากมาแบ่งปันค่ะ เผื่อเคสแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณวรัญญาคนเดียว แต่เกิดกับหลายๆท่านนะคะ ว่าก็ใช้ครีมกันแดดแล้วนี่ ทาแล้วทำไมฝ้ายังมีฝ้ายังขึ้นอยู่ กับเหตุผลแรกค่ะ นั่นก็คือครีมกันแดดอาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพที่เพียงพอ ในที่นี้แดดบ้านเราค่อนข้างแรง สิ่งที่เราจะแนะนำนะคะ ก็คือครีมกันแดดที่มี SPF 50 แล้วก็ต้องมี PA บวกบวกบวกด้วย คำว่า PA บวกบวกนั่นก็คือจะกันได้ทั้ง UVA UVB และต้องดูด้วยว่ามันกันแสงสีฟ้าได้ด้วย แสงสีฟ้าคือพวกแสงไฟนีออน แสงไฟจากจอมือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ที่อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละค่ะ ถือว่าเป็นภัยเงียบอีกอย่างหนึ่งที่กระตุ้นฝ้าได้ และกันแดดมันก็มีด้วยกัน 2 ชนิดนะคะ ทั้งกันแดดแบบ chemical คือแบบเคมีและแบบ physical sunscreen ก็คือแบบกายภาพ ถ้าเกิดว่าเราจะเลือกใช้ให้เหมาะกับผิวเรา แน่นอนย่อมเกิดผลดี บางคนเลือกใช้ไม่ถูก เพราะเกิดอาการแพ้คุณถอยละ หรือว่าทานิดเดียว หรือไม่ทา ทาบ้างไม่ทาบ้าง แน่นอนย่อมเกิดผลว่าฝ้าที่มีมันถึงไม่ลดนะคะ และถ้าใครมีปัญหาเรื่องของผิวแพ้ง่าย อันนี้เกดแนะนำเลยว่าคุณควรเลือกกันแดดแบบ Physical Sunscreen ที่มีส่วนผสมของแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์หรือซิงค์ไดออกไซด์ค่ะ อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ในนั้น มันจะช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสง และยังช่วยให้ผิวของเราเนี่ยปลอดภัยไกลจากการแพ้ง่ายด้วยนะคะสำหรับใครที่มีอาการแพ้ง่ายลองเลือกแบบนี้มา มันก็จะมั่นใจมากขึ้นในการทา หรือว่าการลงครีมกันแดดกับหน้าของเราค่ะ ข้อที่2ค่ะ นั่นก็คือปริมาณการทาผิดนะคะ การทาส่งผลแน่นอนถ้าคุณทาน้อยเกินไป มันก็ป้องกันผิวไม่ได้ ไม่ใช่เกราะคุ้มกันที่ดี การทาที่ถูกต้องถ้าเกิดว่าทาครีมกันแดดชนิดครีม ต้องบีบถึง2ข้อนิ้วแบบนี้เลย อย่างนี้เลยนะคะ เยอะๆอย่างนี้เลย โดยที่แบ่งทาทีละครึ่ง ตามที่เกดใช้ก็คือครึ่งนี้ก่อน ลงให้ทั่วใบหน้า อีกครึ่งหนึ่งทาทับตามเพื่อเป็นเกราะคุ้มกันถึง2ชั้น ค่อยๆเกลี่ย ค่อยๆทา เลือกครีมกันแดดเนื้อที่มันเข้ากับสีผิว ไม่วอกไม่เหนียวเกินไป คุณก็จะทาปริมาณขนาดนี้ได้ โดยที่ไม่รู้สึกว่ามันเหนอะหนะผิว หรือรู้สึกว่าโอ้โหมันอะไรจะยุบยับขนาดนั้น ลองดูกับวิธีนี้ และก็ต้องไม่ลืมการทาซ้ำด้วยทุก 2-3 ชั่วโมง วิธีนี้เพราะว่าเราทาแต่เช้า 6-7 โมงเช้าก่อนไปทำงาน ออกจากบ้านไปเจอลมเจอแดดเจอเหงื่อ พวกนี้กันแดดไม่สามารถจะติดทนตลอดวันนะคะ มันหลุดล่อนไปแล้ว คุณต้องทาซ้ำเพื่อป้องกันฝ้าให้ได้ และประการที่ 3 เหตุผลที่ 3 นั่นก็คือ บางทีคุณทาแต่ครีมกันแดด แล้วฝ้าค่อนข้างจะเยอะมากๆ การทาครีมกันแดดเสมือนเกราะคุ้มกันไม่ให้ UV ใหม่เนี่ยมาโดนผิวเรา แต่ฝ้าเดิมคุณมีค่อนข้างเยอะ ต้องเน้นเลยว่าต้องใช้บำรุงเพิ่มค่ะ บำรุงที่ตอบโจทย์เรื่องของฝ้าก็คือจะต้องลดเม็ดสีเมลานินได้อย่างปลอดภัยไม่กัดลอก ก็จะมีสารสกัดธรรมชาติหลาย ๆ อย่างที่ช่วยได้ เช่น สารสกัดจากชะเอมเทศ สารสกัดอัลฟาอะบูตินจากผลเบอร์รี่ต่างๆ พวกนี้ช่วยในเรื่องของผิวได้ แต่ต้องหลีกเลี่ยงเลยนะคะ สารต้องห้าม ไม่ว่าจะเป็นไฮโดรควิโนน ปลอด ตะกัว สเตียรอยด์พวกนี้ไม่เหมาะสมกับการใช้กับผิวเรา เพราะจะทำให้ผิวเรายิ่งบางไวต่อแสง และฝ้าที่มีมันจะกลายเป็นฝ้าถาวรหน้าดำมืดแน่นอนค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYนะคะสำหรับใครที่มองหาชุดดูแลฝ้าที่ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก ตอบโจทย์สุดๆ กับผิวที่เมืองไทยเมืองร้อน เกดอยากแนะนำเลยอ่ะเริ่มต้นตัวแรกเลยกันแดดที่ถามกันมาตัวนี้ BB กันแดดKETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้า แบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม เป็น physical sunscreen ด้วยที่มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์เกดใช้เองนะคะ ตอนเช้าโบกเลย 2 ข้อนิ้ว ทาซ้ำระหว่างวันได้ และทาก่อนนอนมาร์กหน้าก่อนนอนได้ด้วย ถัดมาถ้าเป็นฝ้าแล้วทาเซรั่มเลยค่ะ ตัวนี้จะช่วยลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนโดยที่ปลอดภัยไร้สาร ตัวสุดท้าย ล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึงด้วยสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจากKETHYกับชุดนี้เซตนี้ทักเลยนะคะ ถ้าใครสนใจขอบ